สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูอุ๋ยจะพาไปชมคลิปวิดีโอนะคะ การดูแลตัวเองอย่างไรให้ปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ต ไปดูกันเลยค่ะ
การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเรามากขึ้น บนโลกอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลข่าวสาร ความรู้ และความบันเทิงมากรอให้เราเข้าไปค้นหา และใช้ประโยชน์ ข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต มีทั้งเรื่องที่เชื่อถือได้ และเรื่องหลอกลวงของผู้ที่ไม่ประสงค์ดี การใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์ สนุกและปลอดภัย นอกจากจะต้องรู้จักวิธีการใช้งานแล้ว เราจะต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวเอง รวมไปถึงวิธีการปฏิบัติตัวบนสังคมออนไลน์ และการแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเราต้องเริ่มที่ตัวของเราเองก่อน ต้องรู้จักปกป้องความเป็นส่วนตัว ไม่บอกรหัสผ่านกับใคร หรือใช้รหัสผ่านร่วมกับผู้อื่น การบอกหรือส่งข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น รูปถ่าย ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หรือชื่อโรงเรียน ควรจะได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองเสียก่อน เพราะข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้เมื่ออยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้วอาจถูกคนอื่นล่วงรู้นำไปใช้ในทางที่ผิด และทำให้เราเดือดร้อนได้ ถ้ามีคนซักถามข้อมูลส่วนตัวของเรามากๆ ให้สงสัยเอาไว้ก่อนว่าคนนั้นอาจจะเป็นผู้ไม่หวังดี คิดไว้เสมอว่าคนที่เราพูดคุยด้วยบนโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขากล่าวอ้าง และอย่านัดพบกับคนแปลกหน้าที่รู้จักกันบนอินเทอร์เน็ตโดยเด็ดขาด นอกจากภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากคนแปลกหน้าแล้ว เรายังต้องระวังสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะมากับอินเทอร์เน็ต ด้วยการไม่ดาวน์โหลดสิ่งที่ไม่รู้จัก ไม่คุ้นเคย และระมัดระวังเว็บไซต์ที่ให้ดาวน์โหลด หรือเกมให้เล่นฟรี เพราะอาจได้รับไวรัสคอมพิวเตอร์มาเป็นของแถม เข้ามาทำลายข้อมูลบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ ให้ระวังอีเมลขยะ และอีเมลที่บอกให้ส่งต่อให้คนอื่นๆ ไม่ควรเปิดอ่าน ไม่ส่งต่อ ไม่ดาวน์โหลดไฟล์จากอีเมลเหล่านี้ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่เรื่องหลอกลวงไร้สาระ หรือบางครั้งก็อาจจะมีข้อมูลและภาพที่ไม่เหมาะสม ผิดกฎหมาย หรือไวรัสคอมพิวเตอร์แนบมาด้วย นอกจากการป้องกันตัวเองแล้ว การอยู่ร่วมกับผู้อื่นบนสังคมออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย เราต้องรู้จักเคารพผู้อื่น ต้องเขียนพูดคุยโต้ตอบกับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไม่ให้ความสนใจ หรือโต้ตอบกับคนที่ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อรบกวนผู้อื่น ไม่นำข้อมูลของผู้อื่นมาใช้ หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของ เมื่อเราพบข้อความ รูปภาพ วิดีโอที่ไม่เหมาะสม หรือผิดกฎหมายให้หยุดการใช้งาน ปิดหน้าเว็บนั้นๆ ถ้าหากไม่แน่ใจให้รีบบอกและปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณครูทันที และต้องทำตามข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ต ที่ให้ไว้กับผู้ใหญ่อย่างเคร่งครัด เพียงแค่ทำตามหลักง่ายๆ ในการใช้อินเทอร์เน็ตที่กล่าวมานี้ และรู้จักคิดก่อนคลิก เราก็จะท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีสาระ สนุกสนานและปลอดภัยอย่างแน่นอน